ทุกคนครับตอนนี้ในปลูกสวนเนี่ยก็มี obby นะ อยู่ดีก็เจอเหตุการณ์ obby จริงๆ เอ้า อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็เจอเหตุการณ์ obby ผมเจอเหตุการณ์ obby นี่แครอททอง
เอ้า โอ้โห
เอ้า มันหลอกเหรอ
ทำไมอยู่ดีๆก็ผ่านมา
คุณจะหลอกผมเหรอคุณเจเดน คุณหลอกผมใช่ไหมคุณบอกมาดีๆ ทุกคนตอนนี้เราโดนหลอก เอ้ามีนาขึ้นไปได้ไงอะ
เอ้า
เอ้า ผมโดนหลอกวะเนี่ยโดนเกียน โดนเจเดนเกียน ปุ่มบอมบาริโรคอกโคดิโร เอ้า โดนเจเดนเกียน เจเดนคุณเกียนผมใช่ไหม คุณพูดมาดีๆ จบแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะหัวหายไปแล้ว คุณเจเดนเกียนผม แง่ แง่โดนเกียนไปละ ไม่อยากโดนเกียนเลยอ่ะ มีอะไรต่อไหมเนี่ย โอเคไปละ